มีเหล้าไหม
มี ใบอนุญาตครับ
ใบอนุญาตเหล้า
ใช่ชื่อผมครับชื่อผม
คนเดียวน่ะ
ไม่ครับผม พนักงาน
คนหนึ่ง ใบอนุญาตถึงสามกันยาหกหก เอาพาสปอร์ตมา มันมันต้องมีแล้วพี่
ของใคร
เมินในเรื่องของมาตรฐานมาตรฐานต่างๆที่ระบบของโควิดทั้ง setting โควิดเราจะทำเป็นมีถ้าถ้าร้านอาหารต่างๆเราจะต้องเดี๋ยวนี้เราต้องรับบุคคลนะครับมีบุคคลก็คือการให้คนให้บริการคนให้บริการต้องมีการ
บัตรละบัตรสีชมพู
วางวางโอเคครับพี่ดูก่อนนะวางเลย
ปิดก่อนไหมครับเออปิดก่อน ได้ก็ดู ครับ
อยากให้เราให้ ผู้จัดการ เราเรามาตรวจนี่เราไม่ได้มาหวังมางานด้วยถูกไหม เออทำให้มันถูกต้องแล้วเราก็อยู่กันแบบ
เป็นลูกจ้าง
ด้วย เจ้าไทยยังไง นะครับ อย่าง อันนี้ขึ้นทะเบียนใหม่ใช่ไหม ยี่สิบสี่ ไม่ต้องให้เป็นบัตรชมพูใช่ไหมมีคนครับผม จะไปที่บัตรชมพูได้นะนอกจาก ที่จะรับใบอนุญาตนะเดี๋ยวมีความเปลี่ยน
ผมว่าจ้างเห็ดงานอย่างมาเนี่ย ร้านอาหาร
สองปีแล้ว
ถ้าเลยมีนาแล้วเขาไม่กลับมาก็คือต้องถอดชื่อออก
ชื่อ คุณใส่เวทคำฟ้อง
อะไรวง
อันนี้เจ้าของเจ้าของ
คือบัตรนะครับ ประจำตัวชาติมายื่นนะครับซึ่งมันมีหมายเหตุอยู่เนี่ยยื่นแล้วหนึ่งกุมภานะครับ ตอบนะครับ
เดินท่านต่อไป
รัฐบาลได้มีนโยบายในการที่จะป้องกันการค้ามนุษย์ด้วยแล้วก็เกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวเราจึงมาตรวจติดตามเพื่อให้เกิด เพื่อให้ผู้ประกอบการได้ปฏิบัติตาม กฎหมายครับวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจาก ผู้ประกอบการนะครับ ทุกแห่งนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับจากการตรวจนะครับในในร้านนี้ที่เรามานะครับเป็นการปฏิบัติตามมาตรการโควิดของกระทรวงสาธารณสุขด้วยระบบตานะครับแล้วก็ มีแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงาน ได้สองปีก็เป็นแรงงานที่เข้ามาถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ประกอบการนะครับทุกอย่างที่ให้ความร่วมมือนะครับเพื่อเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลครับเราจะแบ่งกันไปทำงานทุกที่ในจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งสิบแปดอำเภอครับ ก็อยากฝากถึงผู้ประกอบการทุกแห่งในในจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งสิบแปดอำเภอนะครับขอให้ท่านหนึ่งนะครับได้ปฏิบัติตาม ข้อบังคับต่างๆนะครับที่ทางรัฐบาลและทาง กระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาตรการเกี่ยวกับความโควิดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาตรการที่ทางจังหวัดห้ามดื่มสุรานะครับเนื่องจากขณะนี้โอมิครอนกำลังขยายตัว ลุกลาม เพิ่มมากขึ้นนะครับก็อยากให้ท่านปฏิบัติตามและโดยเฉพาะถ้าหากร้านไหนนะครับมีแรงงานต่างด้าวก็ขอให้เป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายและที่สำคัญครับห้ามให้มีการค้ามนุษย์โดยเด็ดขาดครับในช่วงที่ผ่านมายังไม่พบนะครับแต่ว่าก็ยังยังไม่รู้นะครับจะไปตรวจข้างหน้าอยู่ถ้าหากเจอก็คงจะดำเนินคดี อย่างเด็ดขาดครับ